ขณะนี้พระสงฆ์ทั้ง 9 รูปได้เดินทางมาถึงพิธีการแล้วค่ะ ขอเชิญคู่บ่าวสาวเข้านิมนต์พระคุณเจ้า และขอเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับคู่บ่าวสาว ด้านในห้องพิธีการขอเรียนเชิญค่ะ กราบนมัสการพระสงฆ์ทั้ง 9 รูป สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านค่ะ ดิฉัน PINITSAYA CHOOMUANG วันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากครอบครัวทั้งสองฝ่าย ให้มาดำเนินหน้าที่ศาสนาพิธีกรในช่วงเช้านี้ค่ะ ที่จะได้ดูแลทุกๆลำดับเหตุการณ์ให้ราบรื่นและงดงามค่ะ บัดนี้ค่ะ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วค่ะ ให้คู่บ่าวสาวนะคะ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่เบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชาค่ะ ขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดจากเทียนเล่มซ้ายตามด้วยเทียนเล่มขวาค่ะ การจุดเทียนเล่มแรกนั้นเปรียบเสมือนการบูชาพระธรรม เล่มที่สองค่ะ เปรียบเสมือนการบูชาพระวินัย จากนั้นให้คู่บ่าวสาวจุดธูปทั้ง3ดอกค่ะ เปรียบเสมือนการระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง3ประการ อันได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ และให้คู่บ่าวสาวกราบพระสงฆ์ทั้ง9รูป3ครั้งแบมือด้วยนะคะ และขอเชิญคู่บ่าวสาว เข้าประเคนค่ะ พานขันน้ำมนต์ พานสายสิญจน์และพานสิ่งของมงคล ที่เบื้องหน้าพระประธานสงฆ์ตามลำดับค่ะ และขอเชิญคู่บ่าวสาวกลับไปยังที่นั่งรับรองค่ะ ประเคนช้าๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้พี่ๆช่างภาพจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ในพิธีสงฆ์ช่วงเช้าค่ะ และขอเชิญคู่บ่าวสาวกลับไปยังที่นั่งรับรองค่ะ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วค่ะ ขอเชิญทุกท่านที่มาร่วมงานพนมมือค่ะ น้อมจิตน้อมใจ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิค่ะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิค่ะ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
สุราเมรยมัชฌปมาทฐ
ิ
นา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
ิ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต ลำดับนี้ค่ะ ขออนุญาตพระคุณเจ้านะคะ อัญเชิญบทพระปริตรขจัดปัดเป่าให้แก่คู่บ่าวสาวตลอดจนครอบครัวทั้งสองฝ่าย และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ กล่าวโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā.